ไม่ใช่ละเว้ย กด sub ให้หน่อยนะ ไม่กด กด sub ให้หน่อยนะ ไม่กด กด สวัสดี ฉัน TK ปีบิมิ ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะ เพราะช่องนี้เพิ่งโดนเทคโอเวอร์ไปแล้วแหละ หลังจาก TK Revolution ไม่ได้อัพคลิปไปตั้ง 5 เดือนแล้ว เอาละวันนี้เราจะมาสอนการตัดต่อเรื่อง Green Screen กันนะ ว่าแต่ไม่เบื่อหน้ากันบ้างเหรอ เปลี่ยนฉากกันหน่อยดีกว่านะ เอาละค่อยยังชั่วหน่อย ว่าแต่ Green Screen คืออะไร โอ้มาแล้ว ขอแนะนำให้รู้จักกับ TK Pop Goo นี่สอนให้มันจริงจังกว่านี้หน่อยสิ คนดูเขาติดตามรอดูกันอยู่นะ TK ปิปิมิ พูดอะไรหน่อยสิคะ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่า
Green screen คือการเอาตัวละครหรือเอฟเฟกต์เข้ามา match กับฉาก เริ่มจากเราก็เตรียมวิดีโอ green screen เอาไว้ ไม่ว่าจะให้ไปอยู่ที่ดาวอังคาร รัฐสภา หรือแม้แต่บนเวที BNK48 ก็ได้ อ่ะแล้วถ้าเป็นในโลกของไดโนเสาร์ล่ะ
นั่นสินะ เราไม่ได้ค่าโฆษณาจากโลกนั้นนี่ เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยดีกว่า งั้นเราเริ่มสาธิตให้ดูเลยดีกว่า ว่าแต่เธอพอจะช่วยฉันได้ไหม ฮะ อะไรหรอ สงสัยต้องทำคนเดียวแล้วแหละ เริ่มจากเราก็ต้องมีคลิปวิดีโอของเราที่เราถ่ายมา กับวิดีโอ green screen ที่เราจะมาซ้อนข้างบนเพื่อทำเอฟเฟกต์หรือว่าจะทำให้ฉากหลังเป็นวิดีโอของเรานั่นเอง เราก็นำวิดีโอของเราที่เราถ่ายมาไว้อยู่ใน layer ข้างล่าง แล้วก็เอาวิดีโอ green screen วางไว้ข้างบน เสร็จแล้วเราก็ไปที่เอฟเฟกต์ เลือก video effect แล้วก็เลื่อนลงมา หาคำว่า Keying และเลื่อนลงมา เราจะใช้เอฟเฟกต์ Ultra Key เราก็ลากใส่คลิปวิดีโอ Green Screen ของเราในการ key เอฟเฟกต์ ตัดฉากสีเขียวออกไป พอเสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Effect Control เราก็จะเห็นเอฟเฟกต์ Ultra Key นั่นเอง และเราก็คลิกที่ตัวดูดสี แล้วก็ไปดูดสีเขียวในคลิป Green Screen ของเรา ปุ๊ดแค่นี้เราก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว สีเขียวจะหายไป และคลิปข้างล่างของเราก็จะเป็น background สำหรับเอฟเฟกต์ Green Screen นั้น เอาละแค่นี้แหละก็เสร็จแล้ว เราลองมาดูผลการตัดต่อกันเลยดีกว่า ก็ประมาณนั้น เป็นไงมั่งล่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ เฮ้ เสร็จแล้วเหรอ หึ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองกอกลับไปดูใหม่สิเฟ้ย เอ๊ะ เอาเถอะ คลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม และก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอ้ สุดท้ายแล้วก่อนจบคลิป TK Pop กุมีอะไรจะฝากถึงคนดูกันไหม ก็อย่าลืมกดติดตามผลงานของ Tk Revolution กันด้วยนะคะ ชูๆนะทุกคน